สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้ามื้อนี้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินตำปลาเผ็ดๆนัวๆจ้าพี่น้อง แก้ม
แกล้มลูกชิ้นครับ
อ่าอะไรนะ ลืมซื้อจ้ะพี่น้องกับ
นี่ครับ
ไส้กรอกลมควันบอกกับอ่า โบโลน่าพริกจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอ้ปเปิ้ล ชาแนล กับนิคมเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้องมาได้อจ้ะพี่น้องสุกูสุคนมาแซ่บๆน้ำแอปเปิลกับนิคมจ้ะ อืมเอาเลยค่ะเอานี้ก่อนนะ จ้ะพี่น้อง จิ้ม อืม
ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บคือหยังครับ
ตำเผ็ดๆด้วยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็ขอโทษขออภัยหน่อยเด้อจ้ะ อืม เดี๋ยวมื้ออื่นสิเปลี่ยนเมนู ตำๆให้อยู่เด้อจ้ะ อืม จะแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง สุดกินไปเลยจ้ะ
ลูกชิ้นแซ่บอยู่ครับ
อืม ไข่เหมือนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แบบ กินใส่ซ้อนเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเส้นมันบ่ บ่ยาว อืม อืมไก่เหมือน ทั้งเป็ดทั้งไก่จ้ะพี่น้อง แซ่บปะ
ครับนะครับ
เจ้าของเอานั่นไหมนะ
ต้นเลยครับ
แก้ว
เผ็ดได้แรงครับพี่น้อง
เผ็ดได้แบบสะใจเนาะ สดกินสิจ้ะพี่น้อง อืม ขอซอสนะจ๊ะ อันนี้บ่เป็นไรเนาะ พี่น้อง บีบใส่ลงไปอย่างนี้จ้ะ เออยากอ่ะ มันต้องกินกับซอสได้ทำก็แซ่บ
หอมซอสมะเขือเทศครับเนาะ
เจ้า ลูกชิ้นอัน ตำใส่หมูยอหอยเด้อจ้ะพี่น้อง สีคือบ่แดงบักพริกคือเผ็ดแต่เจ้า ฮะ
บ่รู้เรื่องครับ
เนาะ
ทั้งพริกแห้งทั้งอันพริกสดนะครับ มันตำรวมกัน
อันนี้ซื้อเอาเด้อจ้ะพี่น้อง เส้นมันเลยมนคันแอปเปิลตำเนี่ยเส้นมันจะเป็นเส้นยาว แต่เว้นความสิตกดินแล้วจ้ะ โอ้ใช่ครับ อืม เจ้าของเรือบักลา ซื้อมาสองห่อจ้ะพี่น้อง ไม่ค่ะเธอมันดึกอืม บ่จื้อแมว ไก่แอปเปิลไล่มันไปเมื่อกี้เนาะ แล่นหนีว่าฉันจะพี่น้อง ยังมาอีกอยู่ ไก่อ๋อมันห้อง อืมมันห้องเหรอเธอ ไปไป ไป กินเลยค่ะ อืม
เฮ็ดน้องห้องปาดไว้ครับ
สู้ๆค่ะสดกินเลยเจ้าของเอาซอสมันละป่ะเจ้าของไม่ละ นิคมยืนซอดให้แอปเปิลแบบนี้อย่าด่ามากกันเด้อจ้ะพี่น้อง แอปเปิลจะแก่จ้ะนิคมแล้ว <coughs> บ่เป็นหยังเนาะก็ มันคือบ่ออกล่ะเธอ เสียงไก่หน่อยไหมจ้ะพี่น้องไล่มันด้วยค่ะ ครับ อืม
ก็กินเลยครับ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เนาะ
ครับ
อิ่มกันแล้วเด้อจ้ะ
เผ็ดครับพี่น้อง
เผ็ด อิ่มกันแล้วนะจ้าเดี๋ยวนี้จะกินต่ออยู่จ้ะ เหลือบ่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ผักก็เก็บไปคือเก่าแล้วจ้ะโอเคนะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินโม่ม่ามกินบ่สุภาพ ผิดพลาดประการใด แอปเปิล ชาแนล กับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขคนด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ้ะสวัสดี